จริงๆสำหรับผมเนี่ยโลมาสิบสี่ตัวเนี่ยมันช่วยทำให้ผมเห็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้น ถ้าสิบสี่ตัวเนี่ยรัฐยังไม่เดือดร้อนเนี่ยมันต้องให้ลดลงไปขนาดไหนนะพี่ถึงจะเดือดร้อนเนี่ย โลมาสิบสี่ตัวที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยมันคือโลมาอิรวดีซึ่งพอเราพูดคำว่าโลมาอิรวดีเฉยๆเนี่ยคนก็จะพบว่าเอ๊ะมันมีอยู่ทั่วไปแต่ว่าสิบสี่ตัวเนี่ยมันต่างไปเพราะมันอยู่ในทะเลสาบปิดดังนั้นการตายของมันแต่ละตัวมันมีผลสูงกว่าที่อื่นชุดเนี้ยพอเขาเข้ามาซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเลยห้าร้อยปีมาแล้วนะเอาแล้วโลมามันไม่มีแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นคำตอบที่จะเป็นวิทยาศาสตร์ที่สุดคือว่าโลมามันเป็น top predator เวลามันจะหาเหยื่อเนี่ยมันก็ต้องหาเหยื่อที่มันกินได้เหยื่อที่กินได้ง่ายคือเหยื่อที่ป่วยงั้นการกินสัตว์เหล่านั้นมันควบคุมยังไงสมมติมันเริ่มมีโรคบางอย่างซึ่งเกิดจากการปนเปื้อนในน้ำที่พวกเราทำกันทั้งหลายแล้วพอปลาตัวนี้มันป่วยป่วยปุ๊บมันก็จะหลบหนีผู้ล่าไม่ค่อยได้การกินปลาตัวนี้มันทำไงครับก็คือหยุดวัฏจักรของการแพร่เชื้อแล้วมันก็เป็นวิทยาศาสตร์สุดฉะนั้นแทนที่มันจะระบาดก็ถูกระงับ สมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านชาวประมงเขาทำประมงในทะเลสาบเดิมเนี่ยมันจะเป็นปลาที่ไม่ได้ใหญ่มันก็เลยไม่ได้มีปัญหามากแต่มันดันมามีปัญหาเพราะการพัฒนาของเราตัวที่ร้ายที่สุดก็คือการเอาปลาบึกมาปล่อยแล้วเราคงทราบว่าจริงๆแล้วมันมาจากแม่น้ำโขงเลยซ้ำไปด้วยความคิดที่หวังดีอะฮะก็นำมามาปล่อยในทะเลสาบสงขลาพอเดี๋ยวนี้เรามีความรู้เพิ่มขึ้นแล้วเรารู้เลยว่ามันเราใช้คำว่า alien species ได้เลยถูกป่ะครับไซส์ของมันใหญ่เท่ากันเลยมันมันกระทบกับโลมาคนที่มาปล่อยก็ไม่ได้นึกไงว่าทะเลสาบสงขลามันมีโลมาพอห้าปีผ่านไปปีห้าสิบตั้งแต่นั้นมานะครับพบซากโลมาที่เกยตื้นเฉพาะที่พบนะครับสิบกว่าตัวขึ้นไปเนี่ยเพราะว่าปลามันเริ่มโตชาวประมงก็เริ่มจับได้ชาวประมงก็ต้องใช้อวนที่ใหญ่เพราะเราจะจับปลาบึกตัวใหญ่อวนมันก็ใหญ่ขึ้นมันก็เลยเป็นอวนไซส์เดียวกับที่จะจับโลมาได้นั่นเองที่เขาตีไว้เนี่ยครับตัวที่เสียชีวิตโดยคาดว่าน่าจะติดอวนเนี่ยถึงหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับช่วงความผิดพลาดอันนี้นะครับที่ทำให้โลมาประสบปัญหาเยอะสุดและเห็นได้ชัดสุด จริงๆสำหรับผมเนี่ยโลมาสิบสี่ตัวเนี่ยมันช่วยทำให้ผมเห็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้นถ้าสิบสี่ตัวเนี่ยรัฐยังไม่เดือดร้อนเนี่ยมันต้องให้ลดลงไปขนาดไหนนะพี่ถึงจะเดือดร้อนเนี่ยถ้าทุกคนตื่นตัวตั้งแต่แรกปัญหานี้มันอาจจะมันต้องแก้ไปได้ก่อนหน้านี้หรือเปล่าต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าเราอาจจะต้องการคนที่แม่งอยู่ในจุดที่สูงสุดจริงๆถ้านับเทรนด์ปัจจุบันกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมแม่งต้องเป็นกระทรวงเกรด เอ ฮะก็ต้องเป็นเรื่องโหวตใช่ไหม โลมามันโหวตได้ไหมนะ โชคร้ายที่โลมามันโหวตไม่ได้